สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เพิ่งตื่นนะครับ คือเพิ่งตื่นจริงๆ แบบว่าไม่ได้มีการเตรียมวางกล้องไว้เลยแบบเพิ่งตื่นปุ๊บก็มีกล้องอยู่ข้างๆ กล้องเปิดทิ้งไว้เฝ้าในกระปุกไว้นานและ เพราะว่าผมเพิ่งตื่นแล้วก็หยิบกล้องมาวางแล้วก็เปิดกล้องแป๊บนึงแล้วก็ทำเป็นเหมือนตื่นใหม่แล้วก็ผมตื่นแล้วครับ <laughs> ทำอะไรดีวะวันนี้ มันควรจะทำอะไรวะ เออไม่รู้อะอาบน้ำก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน อะไรวะเนี่ย อะไรอะแต่งชุดอะไรอะ
วันนี้เราจะไปออกกำลังกายครับ
อะไรอย่าเพิ่งบอกแกไป spoil เขาหมดฉันจะให้เขาลุ้นเนี่ย
กินแบบนี้ไงถึงได้อ้วนบวม อ้วนแล้วก็บวม
แกพูดว่าบวมแกขาเป็นหนึ่งบวม
ตูดบวม
เล่นมุกอะไรไปอ่ะกลายเป็นมุกแบบใต้สะดือทุกอันเลย
แต่ที่เขาไม่เคยทำอย่างนั้นเลย
โตอยู่ใต้สะดือไหม
ตูดอยู่ใต้สะดือ
นี่ไงมุกใต้สะดือ
อะไรแกมองแกมองอะไรอยู่
ก็มองเท้า แต่ไม่มีไม่มีคนวะ
พี่คน reception ไปไหนอ่ะ
เฮ้ยมันไม่มีคนเลยวะ วันนี้ฟิตเนสเป็นของเรา
เอาอีกแล้ว โอ๊ยฟิตเนสเขาจะพังหมดแล้วนะจี้
นี่วันของเรานี่วันของเรา วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคการเล่นเครื่องฟิตเนสแต่ละเครื่องนะครับเริ่มจากเครื่องแรกครับดูเครื่องนี้มันคือจักรยานนะฮะเราต้องนั่งลงไปอย่างนี้ครับแล้วก็ปั่นขา ด้วยท่าเซ็กซี่ขานี้
มันใช่ไหมล่ะนะจี้
ลูกบอลใช่ไหมฮะโอ้ยเก่งเข้าไป
โถ่ เข้าไปลึกมากเลยนะ
นี่ระวังไว้นะ แล้วก็อย่างนี้ครับ
มันเป็นการฝึกกล้ามเนื้อส่วนไหนอะคะจี้
มันเป็นการยืดกล้ามเนื้อเชิงกรามนะครับเชิงกราม
กรามไหนจะจี้
ก็กามความกามอ่ะกามอ่ะกามแต่ไม่ใช่กามนี้หรอกหรืออย่างนี้ก็ได้ฮะ อ่าอย่าคิดอย่าคิดลึกดิแบบไม่ใช่เรื่องที่ต้องคิดลึกอ่ะ
ฉันยังไม่ได้คิดเลยนะจี้
บอกว่าตอนเล่นฟิตเนสอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่การออกกำลังที่แขนอย่างเดียวเว้ยมันอยู่ที่หน้าเราด้วย หายใจเข้าตอนปล่อยเราดึงอ่ะหายใจออก เฮ้ย เดี๋ยวขี้มูกไหลละ
โอ้โหน่ารักแกมันเยิ้มเลยครับ
ฉันเป็นคนแบบผิวผสมอะถ้าเกิดอยู่เฉยๆก็จะหน้าแห้งแต่ถ้าเกิดมาโดนอะไรข้างนอกเนี้ยมันก็จะเริ่มหน้ามันใครมันให้ความผสมนี้มาใครมันให้เรามาแม่กูแม่กูใครมันให้กูมา
แม่ แม่แกไง
มึงไปหาพาขึ้น
แค่บอกฉันเองอะ
มันการบริหารกล้ามเนื้อบริเวณนี้ฮะ
แต่ชี่ดูชอบอันนี้สุดอะจริงๆ
เนี่ยอันเล็กๆเนี่ยมันจะเรียงจากน้อยไปมากอันน้อยอย่าไปมองเรามาเอาอันใหญ่สุด
ไหวเหรอแค่นั้นแหละ
ดู
มันอันใหญ่ยังไงล่ะชี่
เออเนี่ยเครื่องเล่นเนี่ยแกก็นั่งไว้ก่อนนะโอเคปะนั่งไว้นั่งไว้
นั่งทำไมอ่ะ
เออมันเป็นเครื่องเล่นนั่งไว้สิ นั่งไว้นั่งไว้นั่งอยู่นั่นแหละ นั่งไว้นะ
นั่งทำอะไรอ่ะชี่
เออนั่งไว้นั่นแหละ Run. อันนี้นะครับหลังจากที่เราออกกำลังกายไปสองนาทีเอ้ยสองชั่วโมงก็ดูสภาพ
โอ
ทุกครั้งหลังออกกำลังกายหน้าผมจะมันไม่รู้ทำไมนะอ้าว
้
ปิดทุกวันอังคาร
แล้ววันนี้วัน
อังคาร
ไปสิ เฮ้ยรอด้วย
หน้าโซมไปหมดแล้วเนี่ยดูดิโคตรมัน
โคตรมันจริงๆฉันไม่เอาน้ำมาให้นะ
ฮะเฮ้ยวันนี้มาแปลกเว้ย
เห็นแกเหนื่อยไง
ใส่น้ำแข็งด้วย
เรามาแกล้งทัชชี่กันดีกว่าค่ะและนี่นะคะคือสิ่งที่เราจะเอามาแกล้งทัชชี่แป้งกระป๋องค่ะอาน้ำ
เอ้ยไม่เห็นเย็นเลยวะ
เย็นเย็
เฮ้ย
น
เฮ้ยพอแล้วมันเลอะโซฟาอะไรของแกเนี่ยเล่นมันเลอะเปล่าวะเนี่ย
นี่
ผสมพันธุ์ไม่ได้เลยรับผิดชอบเลยทำไงเนี่ยเฮ้ย
นี่ Dr Montri วิปโฟมสูตร whitening ลืม skip ครับ นี่นะคะโฟมล้างหน้า Dr Montri วิปโฟมสูตร whitening and oil control สูตรสีชมพู
ไหนสีชมพู
นี่ไง
โอ้โห ไหนสีชมพู
นี่มันซูมอะไรหน้าฉัน
ดูขนจมูกหน่อย ดูขนจมูกหน่อย
โอ้โหเหม่งสะท้อนแสงยาก
โอ้โห โอ้โห
มีความละเอียดหนานุ่มที่เป็นโฟมแบบนี้เพื่อจะได้ลดแรงเสียดทานระหว่างฝ่ามือกับผิวหน้า
ทำไมแกดูคล่องจังวะอาจุมาฮะ
เพราะว่าฉันเก่งนะทัชชี่
มีความละเอียด หนานุ่ม
โอ้โห รู้สึกเหมือน
น่าเล่นมากอะจริง
โอ้มันนุ่ม มันนวล โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็ทักสักทีสิว่าเฮ้ยอะไร
ไปอะไรเหรอ
โอ้โหรอตั้งนานแล้วรู้สึกแบบมือไม่โดนหน้าเลยอะเหมือนมันเป็นโฟมมันนวดเราอะเฮ้ยเนื้อโฟมมันแบบว่ามันแน่น มันนุ่มมันนวล
ฉันรู้แล้วแกแกพูดไปสิบรอบแล้ว
เฮ้ยมัน อ่ารู้สึกมันขจัดแบบความมันได้ดีมากเลยว่ะเอาจริงๆแล้วรู้สึกว่าผิวหน้าไม่แห้งตึงด้วย ดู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 
แต่ตอนนี้แกล้างหน้าไม่เกี่ยง ไหนไม่แห้งตึงจริงหรอจิตเรื่องจริง
ฮะไม่แห้งตึงมันยังมีความนุ่มมันนวล เดี๋ยว ไปเกาเลยมาเนี่ย โอ้รู้สึกว่าหน้าใสและออร่ากระจ่างใส
เป็นไงล่ะมันดีจริงอย่างที่ฉันบอกไหมล่ะทุชชี่
เออดีจริงแกไปเอามาจากไหนวะ
สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปค่ะขวดนี้หนึ่งร้อยกรัมราคาแปดสิบห้าบาทส่วนขวดนี้ ห้าสิบกรัมราคาสี่สิบเก้าบาทเป็นไงราคาย่อมเยาใครๆก็ซื้อได้
เออ แกเอาของดีไม่ฉันอย่างเงี้ยฉันต้องให้รางวัลไปกินหมูกระทะกัน
เย้
โอ้ยอาจุมา
ฮะ
เป็นไงฉันสั่งเบคอนให้แก
โอ้ยใจร้ายอ่ะดูดูสั่งมาอะไร
เบคอน ว่าแกไม่กินเนื้อแกไม่กินเนื้อเนี่ยโอ้โห
ไม่ดาผัก
โอ้โห
ก่อนกินต้องพูดว่าอะไรอะจี้
ใช่มาสิ
ไม่ใช่
ใช่มาสิใช่มาสิ ใช่ใช่เข้ามาสิ
ลอยลอยลอยซื้อนี้ซื้อนี้ คนคนมองไอ้จี้ เอาหมูด้วยเด้ตับอ่ะจะกินตับด้วย อ๋อบนบนบนแกกล้าหมดใช่เหรอ
เป็นเป็นครับเป็นเป็น
กินแล้วนะ
เป็นเป็นครับ เป็นเป็นครับ
ยังไอ้จะกินยังไงกล้องติดหน้าเลยคะ
A few moments later.
อิ่มมากินยังไม่หมดเลยนะ เหลืออีกตึมเลย
นี่ไงเพราะความตะกะของแกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าให้คนหิวสั่ง ดูน้ำมันแบบผุดๆเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโดนหน้าเหรอ
ไอ้กระเด็นเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกระเด็นจริงๆเนี่ยเฮ้ยไอ้มาหน้ามันแล้ววะ
นี่ Dr montri
กลางร้านเลยเหรอ
ใช่
คนอย่างปาชี่ ไม่กล้า ไม่ได้ใช้ ซี จี นะครับนี่คือใช้จริงๆในร้านเลยนะ
โอ้โหมีนงมีน้ำเตรียมมาเองนะทุกคน ไปไหนนะชี่ มันกล้าได้เองวะทุกคน
โอ้
อาชี่
ฮะ
เขาไม่ให้เอามือถูเขาให้เอาหน้าถูมือ
เอาหน้าไปถูมือ
มีแค่ทัชชี่นะคะที่ทำแบบเนี้ย
โอ้มันนุ่มมันนวล
เออรู้แล้ว
เอ้ย แล้วเราจะล้างไงวะเนี่ย
แกต้องรอฉันกินขนมอีกนะ
ใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกด subscribe ผมครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งติ่งหูนะติ่งหูบุย
บุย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 
โอ้มันนุ่มมันนวล
อ๋อรู้แล้ว
มันนุ่ม
รู้แล้ว
Yeah, I'm Touchy boy.
ทัชชี่กินอะไร ครับ
Mamacita, look at my shoes.
กิน
Oh la la,
เฉาก๊วยดี กว่า
look at my belt. Oh yeah, look at my watch, man.
ทัช ชี่
อืม
Yeah, yeah, yeah.
อะไร
ทำไมแกทำแบบ นี้
Confidence face. Yeah.
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก